อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งซิ่งนะคะ ตอนนี้ก็พาน้องไนท์มาอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ รอ รอดูนะคะ เด็กดื้อนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ นะคะ อ๋อ สวัสดีพี่ซันซันค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตอาการอยู่ด้านนอกนะคะ สวัสดีพี่ซันซันค่ะ ตอนนี้นะคะก็บรรยากาศที่โรงพยาบาลนะคะ หลังฝนตก สวัสดีพี่หญิงค่ะ ใครเป็นอะไรเนาะ น้องไนท์นะ น้องไนท์มีไข้ขึ้นประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ก็เลยพาเด็กดื้อนะคะ มาที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ก็เข้าพบแพทย์กับ ควานจอยนะคะ เข้าพบคุณหมอนะ ไม่ยอมให้คุณแม่เข้าด้วยนะคะ ต้องเป็นป๊าเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้เข้าหาคุณหมอนะคะ ก็หลอกล่อกันหลายชั่วโมงนะคะ กว่าจะมาได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอดูนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะ ไข้ไม่ลดเลยเหรอ ยังนะคะพี่รัศมีตอนนี้ก็วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสาม นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าคุณหมอตรวจอยู่นะคะ เข้าไปกับควานจอยนะคะ ด้านในนี่ก็เป็นบรรยากาศของโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ดานะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห น้องไนท์ค่ะ น้องไนท์เป็นมาสองวันแล้วนะคะ เมื่อคืนก็นอนมีไข้ตัวลุมๆนะคะ วันนี้ก็เลยพามาที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเรา ให้ตรวจโควิดเลยนะคะแม่เอ๋ค่ะขอบคุณนะคะพี่ หญิงนะน้องไนท์ครับ ภาวนาขอให้เป็นไข้หวัดธรรมดานะคะค่ะขอบคุณพี่รัศมีนะคะ ป้าเป็นไง รอก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะดูน้องใกล้ๆนะคะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็งอแงพอสมควรนะคะกว่าจะกว่าจะพามาที่โรงพยาบาลได้นะคะก็หลายชั่วโมงนะคะเดี๋ยวรอดูผลก่อนนะพี่รัศมีค่ะขอให้น้องไนท์เป็นแค่ไข้ธรรมดานะคะก็ภาวนาเช่นนั้นนะคะกลัวแบบว่า เล่นน้ำฝนที่บ้านนะคะเล่นน้ำฝนก็เลยเป็นไข้นะคะมีอาการตัวร้อนรุมๆนะคะตามประสาเด็ก วันนี้สับปะรดนะคะแม่ๆขาสับปะรด ของวันที่หนึ่งนะคะที่เราไลฟ์กันนะคะเพื่อ ให้น้องช้างได้ทานตอนนี้ก็กำลังจะมาถึงนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่เราไม่ได้ไลฟ์สถานการณ์ สับปะรดมาถึงนะคะวันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลเลยนะคะวันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลท่าตูม ค่อนข้างจะเงียบเชียบนะเนื่องจากก็ป้องกันมาตรการไวรัสโควิดนะคะ ขอให้หายสวัสดีพี่ทิติวันค่ะขอให้ หายไวๆนะคะ กรุงเทพล็อกดาวน์พรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพหรือเปล่า ระวังเดินทางไปโดนปรับล่ะก็นะคะพี่สมบัติขาก็เราก็มีตาม หมายนะคะหมายศาลนะคะเราก็จะถือเอกสารฉบับนั้นไปด้วยตลอดการเดินทางนะเนื่องจากว่าทนายนะคะไม่เลื่อนนะคะก็อยากรีบจบคดีนะคะเพราะว่าคดีนี้ก็เลื่อนมาแบบว่าระยะยาวมากๆเลยนะคะตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำนะคะเราก็โดนเลื่อนไปสามรอบแล้วนะคะ สู้ๆนะคะขอให้หายไวอย่าลืมแวะซื้อเจลลดไข้ให้น้องด้วยนะคะค่ะขอบคุณพี่รัศมีนะคะเดี๋ยวเราจะแวะเข้าเซเว่นนะคะก็จะซื้อที่ปิดเจลลดไข้นะสวัสดีพี่มารีค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่โรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้โรงพยาบาลท่าตูมนะคะโรงพยาบาลประจำ อำเภอของเรานะคะ นี่บรรยากาศสดๆเลยนะคะก็กว่าจะพาเด็กดื้อนะคะมาหาหมอได้นะคะ ก็ หลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวเดี๋ยวตอนนี้ ควานจอยอยู่ด้านในกับน้องไนท์นะคะ เดี๋ยวเราจะรออัปเดตอาการนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าห้ามถ่ายรูปนะคะ ก็เลยต้องออกมาอยู่ด้านนอกนะคะ แม่ๆค่ะ เราจะอยู่ด้านนอก เพราะน้องไนท์นะคะ เป็น เป็นเด็กที่ติดควานจอยนะคะ จะให้ป๊าพาไปนะ ไม่ติดแม่นะคะ ก็เลยต้องออกมารออยู่ด้านนอกนะคะ เป็นกำลังใจให้อยู่ ด้านนอกอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ห้ามค่ะ พี่ซันซันค่ะ ก็จะรีบไปรีบกลับนะคะ เพราะว่าเป็นธุระ ด่วนนะ เนื่องจากว่าทนายไม่เลื่อน ศาลไม่เลื่อนนะคะ เราก็จะรีบทำธุระรีบให้เสร็จแล้วก็รีบกลับมาอยู่ที่ปทุมนะคะ ปทุมธานีนะคะ ก็คือขึ้นที่ศาลประทุมนะคะ น้องเอ๋ เท่าไหนตรวจเสร็จแล้วพยายามให้ทานยาเขียวให้กินนะคะค่ะ ก็จะพาแวะเข้าไปที่ ที่ร้านขายยานะคะ จะพาพยายามแวะเข้าไปที่ร้านขายยา แล้วก็จะหาซื้อยานะคะ เขาอาอาจโทรมาเลื่อนก็ได้นะคะ มาแล้วค่ะ ค่ะพี่หญิงนะคะ ก็เนื่องจากว่า ทุกเรื่องนะคะ ทนายเป็นคนประสานงานให้กับควานจอยหมดเลยนะคะ เราก็ให้ทนายเป็นการเดินเรื่องประสานงานนะคะ ก็ทนายแจ้งมาแบบนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามทนายนะคะ มาแล้วค่ะ สวัสดีพี่กิ่งค่ะ มีเรื่องอะไรขอให้ชนะทุกเรื่องนะคะ สามสาว ขอบคุณพี่วิกกี้ ขอบคุณพี่ปุ๊กกี้นะคะ ขอบคุณแม่กิ่งนะคะ ตอนนี้หลอกล่อนะคะ กว่าจะ กว่าจะพามาได้นี่ก็หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ เขาห้าม เขาห้ามเข้ากรุงเทพ เขาห้ามเข้ากรุงเทพกี่โมง น่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นพรุ่ง วันอาทิตย์นะคะ เราก็จะรีบเดินทางแต่เช้านะคะ ก็จะได้หาที่พักนะคะ ก็ ยังไม่ทราบเลยนะคะ ว่าจะพักตรงไหนนะคะ สวัสดีพี่พัชรินค่ะ เรื่องอะไรเนาะวันนี้เด็กชายไนท์นะคะ น้องไนท์ควานตัวน้อยนะคะ ควานตัวน้อยลูกของแม่ควานนะคะ ก็อยู่ อยู่ที่โรงพยาบาลนะ เนื่องจากมีไข้นะคะ มีไข้ขึ้นนะคะ ก็เลย รีบพามาโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเราจะรออัปเดตอาการให้แม่ๆได้ ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ให้กินยาเขียวตาใบโพซื้อไว้หลายๆห่อ โควิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังคุณหมอกันนะคะ แม่ๆขาเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันต่อนะคะ ก็เดี๋ยวออกจากไลฟ์สดสักพักนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ